DeHome by เจโฮมพาทุกคนมายังลำลูกกาคลอง 5 นะฮะ เป็นโครงการคุณภาพอีก 1 โครงการนะครับ หมู่บ้านโนโววิลล์ ลำลูกกาคลอง 5 เข้าจากสายลำลูกกาเข้ามาไม่ไกลได้พื้นที่ 18.45 ตารางวานะฮะ หลังนี้ได้ 2 นอน 2 น้ำแล้วก็หน้าบ้านค่อนข้างกว้างเลยนะครับ สามารถจอดรถอีโคคาร์ได้ 1 คัน แล้วก็ปิกอัพอีก 1 คันนะครับ ส่วนหน้าบ้านเราปรับ renovate ให้ ยื่นออกไปนิดนึงเพื่อช่วงจังหวะที่เราเปิดฝาท้ายนะครับซ้ายมือแน่นอนครับ แถมให้เรียบร้อยนะครับ ท่านเจ้าของบ้านไม่ต้องเสียตังค์หลายหมื่นเพื่อติดตั้งชุดปั๊มน้ำท้องฝ้าแล้วก็ติดให้เป็นไม้เทียมแล้วก็เก็บสีเป็นโทนมินิมอลสีฟ้าสบายตา ผนังซ้ายขวาเราก็ตกแต่งด้วยไม้เทียมแล้วก็เก็บสีให้เป็นสีโทนมินิมอลเลยนะครับ พื้นโรงจอดรถก็เป็นกระเบื้องพอร์ตเลนปูให้เต็มพื้นที่เลย ในตัวบ้านนะครับ อันนี้ก็จะประดับเฟอร์นิเจอร์ว่าเวลาวางเฟอร์นิเจอร์แล้วเหลือพื้นที่ใช้สอยอีกเท่าไหร่ ซ้ายมือก็จะเป็นโซน วางพวกอุปกรณ์ทีวีแล้วก็ระบบ entertainment นะครับแล้วก็ขยับมาอีกนิดนึงก็จะมีบาร์สามารถนั่งมุมนี้ได้เลย ห้องตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของนะครับ ติดไฟแล้วก็ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยนะครับ ขยับมานะครับก็จะเป็นโซนห้องน้ำ ก็เปลี่ยนพวกสุขภัณฑ์แล้วก็ renovate กระเบื้องให้ ชิดฝ้าเลยนะครับ สุขภัณฑ์ต่างๆนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ของใหม่ให้ทั้งหมดนะครับ ห้องครัวแถม hood ดูดควันให้ hood ดูดควันแล้วก็ชุดเตาแก๊สนะครับ ติดตั้งให้จากแบรนด์ดังเลยนะครับ ชุด sink ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ บานหน้า sink ก็ติดให้ 2 ชุด แล้วก็ขยับมาก็จะเป็นหลุมซ่อนตัวถังแก๊สนะครับ ด้านหลังของเจโฮมก็จะเป็นมุมซักล้างนะฮะติดช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ น้ำดีน้ำเสียติดตั้งให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับ มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่มองจากหน้าครัวไปยังตัวหน้าบ้านนะครับ โซนนี้ก็เป็นฝ้า 2 step นะครับ ติดไฟซ่อนให้นะครับ กลางคืนก็สามารถปรับ mood tone ได้เลย ต่อเนื่องไปยังชั้น 2 กันเลย โซนชั้น 2 นะครับ ประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับ mood and tone ของตัวชั้น 2 ก็จะมีความเป็นไม้ๆนะลูกนอนของตัวบันไดก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ แล้วก็จับ match กับตัวพื้นผิวผนังของห้องนอน แล้วก็บริเวณโซนโถงทางเดินนะครับ ก็จะเป็นกระเบื้อง SPC ห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านนะครับ ก็ได้ไซส์ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ 4 เมตรคูณ 3 เมตร มีช่องแสงให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ก็ทีมงานก็ ติดตั้ง พวกสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ สุขภัณฑ์ก็หน้าตา luxury แบบนี้เลยนะครับ แยกโซนแห้งโซนเปียกให้เรียบร้อยนะครับ กระเบื้องปู ชิดตัวฝ้าเลยนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับห้องนอนห้อง master นะครับก็ได้ค่อนข้างกว้างกว่าเพื่อนนะครับระเบียงสามารถออกไปใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็โซนนี้ก็จะมีช่องแสงให้อีกนะครับหลังนี้นะครับ 18.45 ตารางวาหมู่บ้านโนโววิลล์ลำลูกกาคลอง 5 ค่อนข้างเดินทางสะดวกนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับถนนหลักลำลูกกาแล้วก็ขยับไปนิดนึงก็จะเป็นมอเตอร์เวย์ลำลูกกาแล้วนะครับ 18.45 ตารางวาราคา 2.19 ล้านบาทเจ้าโฮมขอรายได้ 20,000 บาทขึ้นไปหรือยื่นกู้ร่วมจองให้ทันก่อนภายในสิ้นปีนี้นะครับฟรีชุดเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในคลิปทั้งหมดและฟรีเรื่องดำเนินนิติกรรมและค่าธุรกรรมทุกอย่างให้ทั้งหมด 084 224 9444 Line ID d.home ชอบคอนเทนต์รีโนเวทบ้านตกแต่งบ้านฝากไลค์แชร์ Subscribe และส่งให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับสวัสดีครับ